สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเปิดคลิปแรนดอมอีก คลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ทำสองคลิปเลย ก็ วันนี้จะมา สำหรับคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อคุณมาถูกทางไหมนะครับ อยากช่วยให้อยากให้จักรวาลยืนยันผ่านไพ่นะครับว่า สิ่งที่เราเดินนะครับ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา ทิศทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยเรามาถูกทางหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมของและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ และหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า ขอดูก่อนละกันนะครับว่า รวมๆแล้วเนาะขอดูรวมๆนะครับว่า คุณทำอะไรกันอยู่นะครับ สิ่งที่ ที่ ตอนนี้กำลังทำแนวไหนอะไรยังไงนะครับ ขอดูห้าใบก่อนแล้วกันเนาะนะครับ The World นะครับ อัศวินเหรียญ เจ็ดดาบ Hierophant ห้าดาบนะครับ อืม ใต้สำรับเป็น Page of Wands นะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง ขอขยายก่อนก็คือ เอ่อ เจ็ดดาบแล้วก็ห้าดาบนะครับ เรียงกันเนาะ อย่างละใบ ขอขยายเจ็ดดาบหนึ่งใบ ห้าดาบหนึ่งใบ เอ่อ สำหรับไพ่ที่ออกมานะครับ ว่าตอนนี้นะทำอะไรอยู่ หรือ แนวทางไหนที่คุณเป็นกันอยู่นะครับ ก็คือเหมือนคุณเริ่มต้น เหมือนคุณเข้าสู่เส้นทางใหม่อะ ณ ตอนนี้นะครับ Page of Wands มันมีการ การบุกเบิก มันมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างในโลกใบใหม่อะ ถ้าสมมุติว่าสายพลังงานอะหมายถึง คุณเลื่อนระดับก็ได้นะครับ คุณเหมือน คุณเข้าสู่ อีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาจิต นะครับ เหมือนเป็นเป็นการ เริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆนะครับ แต่ว่า อืม สิ่งที่คุณทำณตอนนี้มันอาจจะใหม่มันอาจจะยังมี เอ่อความไม่เข้าที่นะครับ ความไม่เข้าที่ความขัดแย้งหรือความยังไม่เรียบมันยังไม่เรียบง่ายอ่ะยังไม่ลงตัวนะครับสิ่งที่ทำอยู่ อืมในเรื่องอะไรในเรื่องเอ่อ ในเรื่องจิตวิญญาณในเรื่องเอ่อ ความละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม มันอาจจะยังหาคำตอบไม่ได้อาจจะยัง เหมือนกับยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งหรือยังรอคำตอบอยู่ นะครับ เหมือนคุณ ประตูใหม่ที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณค่อยๆพัฒนามันอะ เพราะว่าคุณเหมือนเริ่มต้นใหม่ทุกๆอย่างเลยนะครับ ไปอีกขั้นหนึ่งมันยังมีความเอ๊ะความขัดแย้งหรือ ความไม่ราบรื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวขอดูไพ่ทาโร่เนาะ ขอดูว่าแล้วที่คุณทำมาเนี่ยคุณ คุณ เอ่อลงมือคุณมาทางนี้คุณมาถูกไหมนะครับห้าใบ ขอขยาย Tower หนึ่งใบนะครับ ไพ่นะครับบอกว่าถ้าคุณจับทางได้ถ้าคุณ เอ่อมีไกด์เนาะหรือคุณทำทำจนคุณรู้สึกว่า อันนี้คือสิ่งที่ใช่นะครับทางนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้คุณลองทำนะครับ ในการพัฒนาจิตพัฒนาจิตวิญญาณนะครับมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วอะนะครับสิ่งที่คุณทำอะมันเหมือนถูกรับมอบมานะครับมันเป็นความชุ่มเย็นเป็นความ มันคุณจะรู้สึกอะคุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองครับความชุ่มเย็นความโปร่งโล่งเบาสบายขอให้คุณแน่วแน่นะครับ อืมมันจะเกิดขึ้นกระทันหันน่ะมันจะมันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันพันด่วนนะครับ เอ่อ สิ่งที่คุณทำเนี่ยเด็กเด็กถ้วยเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องไม่คาดฝัน เรื่องที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นคนมันเซนส์คุณจะเปิดจะเปิดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ในสิ่งที่คุณทำผมมองว่าในหัวข้อนี้มันเป็นของเรื่องจิตวิญญาณนะครับ มาถูกทางไหม คุณมาถูกทางแล้วแหละนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ ที่ดูอยู่ที่พัฒนาจิตนะครับ ขอให้แน่วแน่ขอให้ ตั้งใจนะครับ มันจะมันจะเต็มอ่ะ อืม มันจะเต็มอย่างกระทันหันน่ะ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองนะครับ คุณจะมองเห็นคุณจะสัมผัสจะเปิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู ขอดู Oracle สามใบนะครับ คุณมาถูกทางไหมนะครับ เรียนรู้ภาคเพียรให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาทั้งตำรา ศึกษาทั้ง เอามาปฏิบัติด้วย ทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วย ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยเรียนรู้ไป คุณมาถูกทางแล้วแหละนะครับ มันเป็น ช่วงที่คุณจะต้องรู้อะ ช่วงที่คุณจะต้องพัฒนาตัว นะครับ บางอย่างไม่เข้าไม่เข้าใจก็ปล่อยไว้ละไว้นะครับ เดี๋ยว คำตอบจะมาในเวลาที่ใช่นะครับ เวลามันจะมาเองนะครับในภายหลัง การต่อสู้ แรงศรัทธา มันเหมือนกับ การต่อสู้ยั่วยุเนาะแล้วก็เบิกทางแรงศรัทธา มาคนที่พัฒนาจิตนะครับ ฝึกจิตเดินทางสายนี้นะครับ สายธรรมสายอะไรก็ตามมันมีแรงยั่วยุอยู่แล้วนะครับ จากจากไหนจากกิเลสตัณหาจากภายใน นะครับ มันมีแรงต้าน นะครับ มันมีแรงต้านในใจ มันมีความเคยชิน มันมีกิเลสที่ดึง มันมีสิ่งที่รั้ง มันมี เหตุผลต่างๆนานาที่พอเวลา ทำแล้วไม่ได้สิ่งตามสิ่งที่เราคิด เรา เราอาจจะไปคาดหวังไงครับเวลาเราคาดหวังปุ๊บไม่ได้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นการดึงการรั้งการผิดหวังลงมาเนาะมันเป็นสิ่งยั่วยุมันเป็นสิ่งที่เอ่อดึงแรงศรัทธาเรา นะครับบางคนล้มเลิกไปเลยกลางคันก็มีขอให้คุณ ยึดมั่นในแรงศรัทธานะครับยึดมั่นในความดีนะครับสิ่งที่ทำคุณทำถูกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอสุดท้ายนะครับสามใบ สนุกสนาน อ่า ทำไปด้วยความสุขนะครับ ไม่ต้องกดดันนะครับ สนุกสนานไปกับมันโปร่งโล่งเบาสบายนะครับ อืม ขาดหาย แล้วก็ปกป้องรักษา มันเหมือน มองว่ามันเป็นเหมือน สัญญาณเก่าสัญญาณ สัญญาณเดิมของคุณอะที่ ที่เรียกร้องอะ มันเหมือนกับสิ่งเนี้ย สิ่งที่คุณทำอะ เพื่อมาเติมเต็มสิ่งที่มัน สิ่งที่มันหายไปอะ บางคนตั้งคำถามนะครับ เดินบนเส้นทางนี้ตั้งคำถามด้วยว่า แรก ตั้งแต่แรกเลยว่าเกิดมาทำไม อย่างนี้นะครับ บางคนเป็นใบเบิกทางเลยนะครับ คำถามนี้เนาะ เกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไรนะครับ บางคนลงมาด้วย เอ่อ ขึ้นมาจากความทุกข์อะ จากการล้มลงไปสุดนะครับ เพื่อให้ทุกคน เพื่อให้คนที่ยังไม่เข้าเส้นทางหรือคนถึงวาระตั้งคำถามนะครับ อืม แล้วรู้ว่าสิ่งที่เรา เราเป็นเรามีอยู่ทางกายภาพอะ มันมีการ มันมีการเปลี่ยนแปลง มันบางอย่างมันไม่ใช่ของจริงนะครับ ล้มเพื่อให้เรียนรู้ ล้มเพื่อลุกขึ้นมาที่ ที่มั่นคงที่เข้าใจมากกว่าเดิมนะครับ อืม มองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมาถูกทางแล้ว มันเป็นสิ่งที่ใจคุณเรียกร้อง มันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอะอยากเติมเต็มอะ มันเหมือนมันขาดหายนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ ต้อง ต้องไปกดดัน ต้องเครียดกับมันนะครับ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ถึง มันเหมือนกับ ผมเคยฟังเนาะ คล้ายๆกับที่เขาบอกว่า มันไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะต้องไปวางว่าถึงเส้นชัย แต่ระหว่างทางนี่แหละคือการตื่นรู้นะครับ ที่แท้จริง คือระหว่างทางเรารู้อะไร เราแจ้งในเรื่องอะไร เราเข้าใจ เราเห็นความจริง เราเห็นสัจธรรม เราเข้าใจทุกข์ เข้าใจโลกมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยคุณเหมือนคุณจะเข้าใจอย่างกระทันหันน่ะ ถ้าคุณจับหลักถูก ถ้าคุณขอให้คุณแค่เรียนรู้ภาคเพียรไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ในลู่ของตัวเองไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องกดดันสนุกไปกับมัน ใช้ศรัทธานำนะครับ เพื่อจะไม่ต้องถูกยั่วยุล่อลวงนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณมาถูกทางไหมนะครับ มาถูกทางนะครับเชื่อมั่นศรัทธานะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีนะครับ ในเส้นทางที่คุณเลือก เส้นทางที่คุณเดินในทุกๆเส้นทางเลยนะครับ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดประการใดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ